ในยานของเราอ่ะมี impostor อยู่3คนเว้ย
สุดท้ายก็จะเหลือแค่ CCTV คนสุดท้ายที่จะเป็นฆาตกรได้ใน wave นี้
สีส้ม สีชมพู สีเขียว คุณก็เห็นผม พี่เจเขาดึงเวลาคุณ
เชื่อใจพี่สักครั้งพี่ว่าดำพี่ว่าดำพี่ว่าดำถ้าอยากจะเล่นกับผมก็ต้องโดนนวดแบบนี้แหละเป็นธรรมดานะครับ อันนี้คือผมเล่นกับ FC นะ ผมมานวด FC มานวด FC กูโดนแล้วกูโดนเอาคืนแล้วกูโดนเอาคืนแล้วกูโดนเอาคืนแล้ว อันนี้มานวด FC มานวด FC จริงๆไม่ได้อยากชนะด้วยวิธีเมื่อกี้เลยนะ จริงๆผมคิดเอาไว้มากกว่านั้นอีกนะเว้ย ผมคิดว่าผมอาจจะกระจายคนให้มาอยู่แถวฝั่งขวา แล้วผมจะมุดท่อไปปัดฝั่งซ้าย แต่บังเอิญว่าเขาดันไม่แก้เฮ้ย MedBay MedBay Electric เฮ้ย เชี่ยฝาท่อเพิ่งเปิด ตอนนี้ใครอยู่ไหนบ้าง
แฮมอยู่ห้อง commu ครับกำลังจะแก้
แฮมอยู่ commu เหรอ คนที่วิ่งเข้ามาห้องไฟเมื่อกี้ใครเอ่ย
หนูสีเขียวเข้มค่ะชาร์กเอง
ชาร์กใช่ไหมระหว่างทางที่ชาร์กเดินมาชาร์กเจอสีอะไรบ้าง
ไม่เห็นนะพี่
ใครแก้ commu นะแฮมใช่ไหมบาวนี่อยู่ไหนบาวนี่
อยู่ในใจค่ะ
พี่บาวนี่อยู่แอดมิน
บาวนี่อยู่แอดมินใช่ไหม
เดี๋ยวกำใจเย็นนะอย่าเพิ่งโหวต
ไอประโยคเนี้ยตายได้ง่ายๆนะบอกให้
เฮ้ยเรายอมตายเพื่อเธอไปแล้วไงรอบที่แล้วอะ
เมื่อกี้ไม่เกี่ยว
จากห้องแอดมินกำลังจะลงไป commu
ภูมิอยู่ไหนภูมิอยู่ในใจ
หน้าห้องกล้องครับหน้าห้องกล้องหน้าห้องกล้อง
ภูมิอยู่ในใจเปล่า
ยังไม่ได้เข้าใช่ปะไอซ์อยู่ไหน
ใช่ครับใช่ครับยังไม่เข้า
ไอซ์อยู่ไหน
โอ้วิ่งเล่นไปเรื่อยเลยอ่ะตอนนี้กำลังจะเข้าห้องคอมมู อันนี้เรื่องจริง
ไอซ์แสดงว่าไอซ์กับแฮมต้องผ่านกันถูกปะต้องเจอกันถูกปะ
แฮมอ่ะเดินมาจากแฮมมาเดินมาจากแอดมินแฮมคิดว่าถ้าอย่างนั้นพี่ไอเขาอาจจะเดินมาจากห้องคิวมากกว่า เพราะว่าแฮมมาอยู่ข้างในแล้ว
นัดอยู่ไหนนัดอยู่ไหน
ผมอยู่กับสีแดงครับ อยู่ฝั่งซ้ายครับ
ฝั่งซ้ายตอนนี้ก็ยังอยู่คู่กันถูกปะ
ครับผมพบสีแดงได้นะเพราะสีแดงผมอยู่กับเขาตลอด
โอเคถ้างั้นนะคนที่น่าสงสัยตอนนี้ก็จะเป็น CCTV กับภูมิ
ที่ CCTV
skip ก่อน skip ก่อน skip ก่อนเดี๋ยวมีคนตาย
skip นะ skip นะ
เดี๋ยวมีคนตาย
ห้องกล้องแต่ว่ากล้องไม่ติดนะ
ใช่ห้องกล้องแต่ว่ากล้องไม่ติด แล้วก็ที่จะบอกก็คือเมื่อกี้ฆาตกรอะเพิ่งมุดท่อ
ไม่ก่อนที่คอมมูจะดับกล้องก็ไม่ติดค่ะ
เราพลาดอะเรากดเร็วไปหน่อย เราพลาดเรากด report เร็วไปหน่อยวะ เสียดายมากเลย แต่เมื่อกี้ที่ไม่ใช่แน่นอนก็มีแฮมมีบราวนี่มี สองคนที่อยู่ด้วยกันฝั่งซ้ายมีแดงกับ ใครวะที่พูให้กันได้อะเมื่อกี้ผมลืมละ แล้วก็ชาร์กที่เดินตามหลังมาติดๆที่ไม่ได้ฆ่าแน่นอน ก็จะเหลือนั่นแหละ CCTV กับไอ้สองคนนั้นอะอะไรวะ CCTV กับภูมิ ที่อยู่ห้องกล้อง ฆาตกร คือใครวะแต่ผมมารู้แล้วว่าเมื่อกี้ไอ้ฆาตกรอ่ะกำลังจะปาดแล้ว คอมมูดับเกง เรียบร้อยไปหนึ่งศพภูมิแตก
โอเคศพนี้แฮมคาดว่าเป็นสีแดงครับ จะบอกให้บอกตำแหน่งศพเลยไหม
แล้วแต่เลยตามสไตล์แฮม
แฮมศพอะอยู่ตรงห้อง store ห้องน้ำมัน ชื่อคำว่า Bubble B อะแฮมเห็นแค่ตัว B ข้างหน้าตัวเดียวอะ BU อะแฮมเห็น BU แต่ว่าแบบเพิ่งเดินไปอะ
ง่ายเลยดิ
เพิ่งเดินไปกำลังอยู่น่าจะอยู่หน้าห้อง commu แล้วก็แฮมอะลงมาอีกนิดนึงอะมันเป็นศพเลยพี่ คือแบบไม่มีทางที่เขาจะไม่โหวตอะคือศพมัน เกือบจะ
ว่าไงบับเบิ้ลจี มีอะไรจะสารรูปไหม
ผมมาดูแอดมินอยู่ก่อนหน้านั้นอะคอมมูดับ
แล้วผมขอให้ข้อมูลอีกเราเมื่อกี้เลยผมอยู่ด้านซ้ายกับน้องภูมิกันแค่สองคน ซึ่งสีแดงกับสีดำบอกว่าพูฟกันเองเลยสองคนเนี้ยบอกว่าอยู่ด้านซ้ายมือผมไม่เห็น
สีขาวเห็นอะไร
รอบนั้นอะผมยังเห็นพวกคุณสองคนอยู่ใน
ที่คุณเห็นผมเพราะว่ามุมมอง
สีขาวไม่เห็นอะไรเลยสีเขียวกับสีเขียวอยู่ในห้องไฟก่อนสีขาวสีเขียวไม่ได้ค่ะ
ใช่แล้ว
พี่เคก็น่าจะเห็นผมนะพี่เค
ตอนเวฟเมื่อกี้ สีอะไรนะที่พุบกันอยู่ฝั่งซ้ายอ่ะ
ผมกับสีแดง
ผมนี่สีอะไรอ่ะ
สีแดงเอ้ยสีดำครับสีดำสีดำ
ดำกับแดงอยู่ด้วยกันใช่ไหม แต่อันเนี้ยก็คิดว่าน่า จะใช่แหละแต่อีกคนนึงอ่ะพอจะรู้แล้วว่าใคร
สีดำไงพี่ เขาพูดกันสองคนน่ะ อยู่ด้วยกันตลอด
ไม่ใช่ไม่ใช่ ดำกับแดงอยู่ด้วยกันตลอดไม่ใช่ฆาตกรคือภูมิ เอ้ยภูมิตายไปแล้วฆาตกรคือ CCTV นะอีกคนหนึ่ง เพราะว่า แฮมอ่ะเอาสีแดงออก แต่เราก็ยังไม่ชัวร์ว่าสีแดงเป็นจริงหรือเปล่าแต่แฮมเอาสีแดงออกเพราะงั้น แฮมกับสีแดงคนละฝั่งกันละ ซึ่ง2แฮมมาแก้คอมมูถ้าแฮมพูดความจริงก็แปลว่าบราวนี่อยู่แอดมินจริง ถ้าบราวนี่อยู่แอดมิน คนที่ลงมาจากฝั่งขวากำลังจะมาเจอ กับแฮมคือไอซ์เหรอไอซ์พูดความจริงหรือเปล่าไอซ์อยู่ขวา ไม่รู้ แต่คนที่ฆ่าไม่ได้แน่ๆคือชาร์กไม่ใช่ชัวร์ ถ้าชาร์กไม่ใช่ แฮมไม่ใช่บราวนี่ไม่ใช่ไอซ์ไม่ชัวร์ ก็จะเหลือ สีดำไม่ใช่ชัวร์เพราะว่าสีดำอยู่กับแดง ในเว็บเมื่อกี้แล้ว ดำไม่ใช่ แดงเป็นคนฆ่าดำก็ไม่ใช่ท่านก็จะเหลือ CCTV เนี่ย สีน้ำเงิน ก็จะเหลือแค่ CCTV เว้ยก็จะเหลือ CCTV ที่น่าสงสัย ในวิใครวะหนึ่งคน CCTV น่าสงสัยมากเลย
One hour later.
ผมว่าเป็น CCTV นะผมว่ายังไงก็เป็น CCTV ลองดูไหมทุกคนเชื่อป่ะว่าเป็น CCTV ผมว่ายังไงก็เป็น CCTV นะ ไม่น่าจะเป็นคนอื่นได้แล้วอะ จากข้อมูลของผมทั้งหมดอะที่สันนิษฐานแล้วยังไงก็เป็น CCTV เนี่ย CCTV ดูกล้องอยู่เว้ย ไม่ใช่เว้ยเขียวว่าขาวดูกล้องอยู่ CCTV รอดักปาด แล้ว เฮ้ย CCTV แก้อยู่ว่ะกับบราวนี่ว่ะ โอเคเราจำไว้ มีศพสักทีเจอศพไหนเอ่ยชาร์ก
หนูเจอศพหน้าห้องกล้องค่ะ
หน้าห้องกล้องเลยเหรอ
ใช่ตรง เขาเรียกว่าตรงไอ้น่ะ ตรงทางแยกเลยพี่คือพี่ DoubleK อะเข้าไปห้องนั้นก่อน ห้องไฟก่อนประตูปิดแล้วใช่ไหมคะ
พี่คิดว่า CCTV เป็นนะหนึ่งเดี๋ยวจะข้อมูลขึ้นมาให้ฟังและเว็บแรกสุดเลยอ่ะที่ ชาร์กเราเดินตามหลังพี่เราฆ่าไม่ได้แน่เพราะว่าไอ้ศพตรงนั้นในห้องไฟอ่ะฝาท่อเพิ่งเปิดเว้ยกำลังลงเลยแต่พี่กด report เร็วไปหน่อยเลยไม่เห็นสี 2แฮมอยู่ห้อง commu ซึ่งตอนแรกก็ไม่รู้ว่าแฮมพูดจริงหรือเปล่าแต่แฮมอ่ะเอาสีแดงออกซึ่งสีแดงอ่ะเป็นจริงเพราะฉะนั้นแฮมไม่ใช่ละ 3แฮมบอกว่าบราวนี่อยู่แอดมินและแฮมเป็นคนเอาสีแดงออกแสดงว่าแฮมพูดความจริงบราวนี่เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้เป็นคนฆ่าจากห้องไฟแน่นอน 4 สีแดงบอกว่าสีดำอยู่ด้วยกันใน wave เมื่อกี้ก่อน report เด้งแปลว่า2คนนี้ยืนอยู่ติดกันแสดงว่า2คนนี้ไม่ใช่ฆาตกรแน่นอนเพราะฆาตกร1คนอ่ะกำลังมุดท่ออยู่และฆาตกรสีแดงออกไปแล้วเพราะฉะนั้นสีดำเป็นผู้บริสุทธิ์สุดท้ายก็จะเหลือแค่ CCTV คนสุดท้ายที่จะเป็นฆาตกรได้ใน wave นี้ เป็นใครไม่ได้แล้ว
เฮ้ย นั่นไงทุกคนครับสีส้มสีชมพูสีเขียวคุณก็เห็นผมพี่เคเขาดึงเวลาคุณ
หนูสงสัยอยู่แค่พี่กับพี่เคอ่ะ
เออมันเหลือแค่สองคนนะ อืมอ่า
เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ววิเคราะห์อย่างโหดกระโดดหนีเลยกู ไม่ใช่ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มีคนโกหก แสดงว่าเมื่อกี้มีคนโกหกแล้ว
อันเนี้ยแฮมจะมาถามข้อมูลนิดนึง คืออันเนี้ยแฮมถามข้อมูลของ wave เมื่อกี้นะคะ wave ที่แล้ว พี่บาวนี่อ่ะเดินมากับพี่ CCTV ตลอดเลยหรือเปล่าตอนที่เดินเข้าไปในห้อง commu อ่ะ
เอาตรงๆว่า
อ่ะฮะพี่ลืม
พี่จำอะไรไม่ค่อยได้เลยอะ
บาวนี่มีแค่บาวนี่
คืองี้ ที่พี่รู้คือตีนี้ไม่นิยมทำไฟกันหรือเปล่าคะ <laughs> ไม่มีใครไปซ่อมไฟเลยคือพี่อะแต่พี่รู้ว่าทุกครั้งที่ไฟดับพี่ไปซ่อมไฟตลอดเลยแต่พี่อยากถามว่าชาร์กสีหนูไปไหนหนูไม่ซ่อมไฟอะหนู คือเสียใจอ่ะชีวิตพี่มืดมนมากเลยอะ
พี่หนูจะบอกอะไรพี่ให้นะมันไม่ใช่ไฟพี่เขาปิดวิทยุ
มันเป็นคอมมูเว้ย
ไม่ใช่วิทยุมันจะมี phase อ่ะไม่ใช่อันนี้หมายถึง phase ที่แล้วอ่ะพี่เห็นเราเดินเหมือนจะโดนเดินสวนกับพี่มั้งคือเราไม่ซ่อมไฟอ่ะ
แล้ว phase นั้นบาวนี่ไปฆ่าใครมา ตอนนั้นอ่ะ
เพราะว่า
ใครวะเราเหรอ
ใช่ใช่ไปฆ่าใครมา
ไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วว่าใครวะ
จำไม่ได้นะคือจะบอกว่าข้อมูลทั้งหมด
เราบริสุทธิ์เราบริสุทธิ์จริงๆ
ข้อมูลทั้งหมดอ่ะ
พาไปหาหมอได้เราบริสุทธิ์
<laughs> ข้อมูลทั้งหมดอ่ะคือแบบว่ามันเป็นได้สองอย่างคือ CCTV เป็นกับบาวนี่เว้ย แต่ว่าแฮมอ่ะแสดงว่าตอนแฮมอ่ะตอนที่แฮมพูดว่า มาแก้ commu แล้วเจอบาวนี่อยู่ห้องแอดมินอ่ะตอนนั้นอ่ะแสดงว่าบาวนี่อ่ะเดินออกมานานแล้วใช่ไหม
อาจจะเป็นไปได้ซึ่งอันนี้แฮมอยากรู้ว่าพี่อ่ะพูฟให้สีเขียวเข้มได้เกือบ 100% เลย
ให้ 100% เลยให้ 100%
ทำไม KK ดูปกป้องสีเขียวเข้มจังเลยคะ
100% เลยว่าสีเขียวเข้มไม่ใช่แน่นอน
ทำไมดูปกป้องจังเลยนี่ถ้าเราโหวตผิดนี่เราแพ้เลยนะ
บาวนี่
ถ้าเราโหวตผิดเราแพ้เฮ้ย
บาวนี่นั่นแหละเป็นใครไม่ได้แล้วคือมันแสดงว่าข้อมูล wave แรกของแฮมอ่ะเคลื่อนไปนิดนึงตรงนี้ว่าบาวนี่อ่ะดูแอดมินแต่ว่าบาวนี่เดินออกมาแล้ว เอ้า
อ้าว
นี่ผีหลอกแล้วเหี้ย กูไม่อยู่แล้วยาลำเนี่ย
บอกได้คำเดียวว่ารัน
เฮ้ย
กลัวมาก
เฮ้ยอะไรวะผมไม่รู้เลยอ่ะ อ๋อ <laughs> ไอ้เหี้ยรู้แล้ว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  ผมรู้แล้ว ดำดำดำแน่นอนผมรู้แล้ว ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว โอ้ไม่ทันแน่เลยอ่ะ พี่ขอโอกาสอีกครั้งได้ปะ
ไม่คือแฮมอ่ะ
แฮมอ่ะเอาสีแดงออกเว้ยแฮมไม่ใช่ชัวร์ชาร์กเดินตามหลังพี่ในขณะนั้นนะท่อเพิ่งเปิดซึ่งไม่ใช่ตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วคือสีดำเพราะว่าสีแดงอ่ะมันเป็นชัวร์เว้ยและสีดำบอกว่าอยู่กับสีแดง คนที่จะอยู่กับฆาตกรและพูฟกันได้ก็คือฆาตกรด้วยกันเองเว้ยเป็นไม่เป็นอย่างอื่นไม่ได้ละ
แฮมคิดว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะ มันมีสองกรณีคือหนึ่งพี่เคอาจจะบอกผิดนิดนึงก็คือว่าจริงๆอ่ะเขาเป็นฆาตกรทั้งคู่ แล้วเขาก็เหมือนพูฟให้กันเองกับสองคือพี่เคอาจจะ
เป็นเองใช่ไหมพี่
ใช่แล้ว
ใช่ผมว่าพี่เคเป็นโอ้พี่เคพูด
ไม่เอานะฉันไม่อยากอยู่ในเหตุการณ์นี้
เฮ้ยฟังพี่ดีๆนะ สมมติว่าถ้าเราปล่อยผ่าน wave นี้ไปอ่ะ wave หน้าสมมติเขาปาดหนึ่งเขากด reactor วิ่งไปรอสองคนเขาปาดอีกหนึ่งจบเลยนะเว้ยแพ้เลยนะ ซึ่งอันเนี้ยพี่รีบวิ่งมาตบปุ่มเพราะว่าพี่รู้ว่ารอบต่อไปอ่ะไม่รอดชัวร์ แล้วแฮมอ่ะเป็นคนเอาสีแดงออก แล้วพี่ก็เป็นคนบอกว่าเออโหวตสีแดงเลยแล้วกันสีแดงน่าจะเป็นชัวร์ละ
ไม่พี่แต่พี่อ่ะคือพี่เอาคนธรรมดาออกไป
รอบนี้พี่จะไม่เอาใครออกไปแล้วนอกจากสีดำพี่
เดี๋ยวก่อนฟังผมก่อนแล้วพี่เคมั่นใจได้ไงครับว่าสีแดงเป็นสี CCTV กับเบลนี่อาจจะเป็นกันสองคนก็ได้นะพี่
เพราะว่าถ้าสีแดงไม่เป็นอ่ะป่านนี้มันต้องแพ้ไปแล้วเว้ย
ไม่คือเราโหวตออกไป3คนสีแดง CCTV แล้วก็พี่อีกสีนึงใช่ไหมสีชมพู คือ1ใน3อ่ะ
มันต้องมีฆาตกรเว้ย
ใช่
ใช่ แต่ว่าพี่ว่ายังไงก็ต้องเป็นสีแดงเพราะว่าตอนที่สีแดงโหวตออกไปอ่ะเกมเริ่มช้าลง เชื่อใจพี่สักครั้งพี่ว่าดำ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 
ไม่อยากเชื่อใจพี่
พี่ว่าดำไม่ผิดไม่ผิด
ไม่นะ
ไม่ผิดไม่ผิด
เคจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่นะ
เออพี่เคครับผมจะบอกว่าผมไม่ต้องทำอะไรเลยครับพี่เคเอาคนบริสุทธิ์ออกไปหมดเลย
เป็นไง
ในยานของเราอ่ะมี impostor อยู่3คนเว้ย
พี่เคจัดการให้ผมหมดเลย
พี่เห็นเราฆ่าช้างไงพี่เลยช่วยฆ่าให้มันเร็วขึ้น
อ๋อ